หากบุคคลใดไม่แยบคาย ก็หลงมอบสัมปทานพื้นที่ใจของตน ให้แก่บริษัทบาปไปเสียหมด ตกเป็นทาสของเขา ยอมสิโรราบ ราวกับผู้ภักดี ไม่ลืมหูลืมตากันทีเดียว พึงระงับสัมปทานบริษัทบาป ด้วยการมอบสัมปทานให้แก่บริษัทบุญ ที่มีศรัทธา สติ หิริโอตตัปปะ และปัญญา เป็นทีมผู้บริหารใหญ่มาครอบครองบริหารจิตใจของตนแทน อย่าให้โอกาสแก่บริษัทกิเลสมหาชนไม่จำกัด ที่จะได้โอกาสเป็นเจ้าของสัมปทานเหมือนเช่นเคย เราทั้งหลายจะได้มีผู้มาช่วยทำลายกิเลส อันเป็นมลทินในใจของตนให้สะอาด ได้ระดับและพัฒนาไปสู่ความเหนือระดับขึ้นมา ในอาการอย่างนี้ โอกาสที่บริษัทกิเลสจะได้สัมปทานขุดเจาะทำลายพื้นที่ใจของเราให้เสียหาย ขรุขระด้วยความหยาบของกิเลส ก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลง จากคนที่เคยมีใจต่ำระดับ กระทบอารมณ์ใดก็ฟาดทันที ก็กลายมาเป็นคนมีใจได้ระดับ คือกระทบอารมณ์ใดๆแล้ว ยับยั้งการฟาดฟันพุ่งชน ระงับได้ด้วยการเบรกตนสอนตนขึ้นมา ด้วยการพิจารณาอันแยบคาย แม้จะระบมใจไปบ้างก็ไม่มากมาย แต่ก็ยังระงับได้พอทำเนา จนกลายเป็นคนมีใจเหนือระดับ คือกระทบอารมณ์ทั้งดีทั้งร้ายแล้ว ก็ดับลงณจุดนั้นนั่นเอง ตาเห็นรูปก็ดับที่ตา หูได้ยินเสียงก็ดับลงที่หู ใจกระทบเรื่องราวนึกคิดก็ดับลงที่ใจ พอเห็นสักแต่ว่าเป็นการกระทบคือผัสสะเท่านั้น